จาก wording ข้อความจากโพสต์ของสโมสรโรตารี่จักรพรรดิซึ่งค่อนข้างยาวนะครับ เรากดคัดลอก แล้วเราก็กดมาวางนะครับในเว็บ bard google dot com ซึ่งเป็น เอ ไอ แล้วก็สั่งมันย่อความให้สั้นลงนะครับ ใช้เวลาแค่อึดใจเดียวมันก็จะย่อความให้สั้นเพื่อที่จะพร้อมนำไปบรรยายในภาพ People of Action ต่อไปครับ หลังจากนั้นเราก็ย้อนกลับมาที่ Facebook นะครับของโรตารี่จักรพรรดิแล้วเราก็กดคัดลอกรูปภาพที่เราต้องการ รูปภาพ People of Action ก็ไม่ควรเป็นรูปภาพที่มองกล้องนะครับ เราก็กดเลือกหลาย ๆ รูปเผื่อไว้ นอกจากไม่มองกล้องแล้วเนี่ย ในรูปมันก็ควรปรากฏโลโก้ของหรือสัญลักษณ์ของโรตารี่นะครับ รูปที่เห็นเหล่านี้แม้มันจะไม่ผ่านมาตรฐาน People of Action แต่เราก็สามารถลงโพสต์ได้เลยนะครับ เพียงแต่เวลาเราใช้รูปหน้าปกก็ควรจะเลือกที่เป็นรูป People of Action อย่างรูปนี้ผมเห็นว่าน่าจะบันทึกเก็บไว้ แต่เสียตรงที่ว่ามันไม่มีโลโก้หรือสัญลักษณ์โรตารี่อยู่ในภาพนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อน เซฟไว้อีกสักรูปหนึ่งแม้รูปนี้จะมองกล้องแต่ก็น่ารักดีเซฟเก็บไว้ก่อนครับ การลงรูปเยอะๆก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เรามีทางเลือกรูปมากขึ้นนะครับ เพียงแต่อยากให้รูป People of Action เนี่ยเป็นรูปหน้าหน้าหรือเป็นรูปหน้าปก ผมว่ารูปนี้สวยที่สุด ผมเลยตัดสินใจเลือกรูปนี้แม้มันจะไม่มีโลโก้โรตารี่ก็ตาม เรากดไปที่ปุ่มแก้ไขนะครับ แล้วก็ปรับสีรูปใส่ฟิลเตอร์รูปสักนิดนึงเพื่อให้รูปมันดูไม่ชืดเกินไป อันนี้เป็นแอป Photo ใน iPad นะครับ ตัดสินใจเลือกฟิลเตอร์แจ่มใสโทนอุ่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดแอปพลิเคชัน Keynote นะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับ PowerPoint ในคอมพิวเตอร์ Windows นะครับ เปิดหน้าสไลด์แล้วก็เปิดแอป Photo นะครับ เลือกรูปที่เราแต่งฟิลเตอร์ไว้แล้วเนี่ย กดนิ้วค้างลากมาที่แผ่นสไลด์ในแอป Keynote ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ รูปก็ถูกนำเข้ามาอย่างง่ายดาย เราใช้นิ้วลากนะครับ แล้วก็ปรับรูปตามต้องการให้มันเต็มหน้าแผ่นสไลด์ ผมใช้นิ้วนะครับ กดขยายรูปแล้วก็ซูมเข้าไปในจุดโฟกัสของรูปไม่ให้มากขึ้น เมื่อได้จังหวะรูปตามที่ต้องการแล้วเนี่ย เราก็เตรียมเปิดแอป พี ดี เอฟ Expert นะครับ ซึ่งผมเก็บสติกเกอร์ People of Action เนี่ยไว้ใน Cloud Google Drive นะครับ ซึ่งแอปนี้มันสามารถเชื่อมต่อ Cloud Google Drive ได้ เปิดแอป Keynote ขึ้นมาให้ สอง แอปนั้นเคียงคู่หน้าต่างกัน แล้วผมตัดสินใจเลือกคำนะครับสติกเกอร์ People of Action นะครับคำว่า Inspire Youth นะครับ กดค้างที่คำแล้วก็ลากเข้ามาในแผ่นสไลด์ Keynote ของเราคำ Inspire Youth ก็จะมาทับรูปของเราในรูปแบบของสติกเกอร์ใสนะครับ การทำในแอป PowerPoint อย่างนี้เนี่ย ข้อดีก็คือเราสามารถจะใช้นิ้วนะครับ ลากปรับแต่งไอตัว wording คำย่อขยาย หรือว่าเลื่อนขึ้นลงนะครับ ให้ตัวคำเนี่ยมันไม่บังจุดสำคัญของภาพ ข้อสังเกตคำ Inspire Youth มันไม่ติดขอบขาวมาทับภาพ เพราะเราเซฟไว้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ เปิดหน้าเว็บ Google Bard อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะคัดลอกกด Copy Wording นะครับ ที่เราย่อความไว้ เสร็จแล้วก็จับมันมากดวางนะครับ ลงบนแผ่นสไลด์ แล้วก็ใช้นิ้วแตะเลื่อนลงมาจัด Composition นะครับ กดเปลี่ยนตัวอักษรสีดำนะครับ ให้กลายเป็นตัวอักษรสีขาว กดปรับแต่งประโยคคำนะครับ ปรับเลื่อนคำให้เหมาะสมนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าตัวอักษรมันเล็กไป เราก็กดเพิ่มขนาดตัวอักษร จริงๆ ช่องไฟอ่ะนะครับ ช่องว่างระหว่างบรรทัดในแอปพวก PowerPoint เราก็สามารถปรับได้นะครับ แต่กรณีนี้ผมก็ไม่ได้ปรับ ผมก็เพียงแค่ว่าให้เลื่อนมันให้มันได้ composition ที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราได้ composition ที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็กดขยายให้เต็มจอแล้วก็กดปุ่มนะครับ ถ่ายรูปหน้าจอ แล้วก็ปรับใช้นิ้วปรับแต่งขอบสีดำด้านข้างให้หายไปนะครับ เราก็จะได้รูป People of Action นะครับมาหนึ่งรูป แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมนะครับ มันไม่ยังไม่มีโลโก้โรตารี่อยู่ในภาพนี้เลย เปิดแฟ้มโลโก้สโมสรหรือโลโก้ภาคนะครับ ที่เราเก็บไว้ในรูปแบบของไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ มันจะไม่มีพื้นหลัง ไฟล์เหล่านี้มันอยู่ในระบบคลาวด์นะครับ เราไม่ได้จัดเก็บอยู่บนเครื่องด้วยซ้ำไป แต่เรากดลากมันมาบนแผ่นสไลด์ของเราได้เพราะผ่านแอปพลิเคชันที่เชื่อมกับระบบคลาวด์ได้ครับ ใช้นิ้วแตะค้างกดลากโลโก้ Rotary สามสามห้าศูนย์ วางบนแผ่นสไลด์ใน PowerPoint นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าไฟล์มันเป็นสติกเกอร์ใสทำให้เราสามารถที่จะใช้นิ้วแตะเลื่อนไปตามใจชอบในมุมที่มันไม่บัง ภาพนี้นะครับ แม้มันเป็นจังหวะ People of Action ที่สวย แต่มันไม่ปรากฏโลโก้โรตารี่บนเสื้อของโรทาเรียนเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราเอาสติกเกอร์มาแปะได้ เราก็กดคัดลอกโลโก้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วลาก crop ตัดเฉพาะวงล้อสีเหลือง ปรับขนาด แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ กดลากโลโก้สีเหลือง มาวางไว้ที่แขนเสื้อ ใช้นิ้วลากปรับขนาดโลโก้วงล้อ Rotary International วางไว้ที่แขนเสื้อ เมื่อได้ภาพ People of Action ที่มีทั้ง Wording และโลโก้แล้วเราก็กดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ใช้นิ้ว crop ตัดขอบดำด้านข้างสองข้าง แล้วก็กดเซฟลงไปในแอปรูปภาพนะครับของเครื่องเราก็จะได้ภาพ People of Action ตามที่ต้องการครับ